สวัสดีครับ ชาว เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกคลิปนะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่ ก็เรียกว่าเป็นการติดตั้ง Lighting ระบบ Lighting ในสระว่ายน้ำนะครับ ซึ่งสระว่ายน้ำอาจจะเป็นผมยกตัวอย่างนะครับ เป็น area ที่ไม่ สระไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ เพื่อให้เห็นว่าเป็นบริเวณสระอันนี้จะเป็นขอบสระนะครับสระก็อยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีตำแหน่งไฟโคมไฟที่ติดอยู่ผนังสระนะครับ ก็จะมี หนึ่งอันนี้เป็นขั้นบันไดลงสระนะครับหนึ่งโคมสองโคมนะครับ สามโคมสี่โคม ห้าโคมหกโคมเจ็ดโคมแปดโคมสมมติว่าเป็นแปดโคมนะครับ ทีนี้แปดโคมตัวนี้นะครับ เราก็อาจจะต้องไปกิน circuit ของ Lighting นะครับไปหาแผงของ Load Center นะครับ อาจจะเป็นแผง Load Center ที่หนึ่งนะสมมุตินะครับ กิน circuit ที่หนึ่งอันนี้ใช้ circuit เดียวอาจจะใช้ก็เรียกว่าไฟไม่เยอะนะครับ มันแค่แปดดวงเองนะครับ และไฟที่ติดตั้งในตัวเขาเรียกว่าในขอบสระนะครับ ก็ ใช้ เป็นไฟเขาเรียกว่าเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับเป็นประหยัดไฟแล้วก็เป็นไฟที่เป็น ยี่สิบสี่โวลต์นะครับจาก สองร้อยยี่สิบ แปลงเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์ เราไม่สามารถเอา สองร้อยยี่สิบ ลงไปในสระได้ เพราะว่ามันอยู่กับน้ำนะครับ เกิดไฟลัดวงจรช็อตคนเล่นน้ำอะไรพวกนี้ได้ เพราะฉะนั้นไฟที่ติดตั้งจริงมันจะมีหม้อแปลงนะครับ แล้วก็จะแปลงไฟออกมาเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์นะ เพื่อที่มาจ่ายให้กับโคมไฟ แอล อี ดี ที่ติดอยู่ในสระนะครับ ทีนี้ผมขยายให้มันใหญ่นิดนึงนะครับ อันนี้เล็กอาจจะอยู่ดูไม่ถนัดนะครับ ถ้าผมขยายให้นะครับ มันก็อยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นแนวท่อนะครับ แนวท่อ ตัวนี้ก็จะเป็นแนวท่อนะครับ แนวท่อท่อที่เดินนะครับ เราก็จะเดินก็เรียกว่าใต้ หรือขอบสระข้างล่างนะครับสระตัวนี้นะครับ เราจะเดิน ใต้ใต้สระนะใต้สระน้ำนะครับ หรือผนังขอบสระน้ำนะครับ ท่อที่ใช้เดินอาจเป็นท่อ พี วี ซี หรือ ไอ เอ็ม ซี เพราะว่า ท่อที่ เดินได้เขาเรียกว่าผนังสระนี่มันจะมีความชื้น ถ้าเป็นท่อ พี วี ซี ก็จะดี เพราะว่ามันจะได้ไม่ขึ้นสนิม หรืออาจจะเป็น conduit เป็น conduit เด็กก็จะเป็นประเภท ไอ เอ็ม ซี เป็นท่อหนาไปเลยนะครับ สายที่ใช้ก็เป็นสายอะไรอะครับ ก็เป็นสาย ที เอส ดับเบิลยู ตัวเมนนะครับ ส่วนที่จะแอบไปหาตัวก็เรียกว่าโคมไฟที่ทะลุไปหาตัวขอบสระเนี่ย ตรงนี้เราก็อาจจะเป็น เอ็น วาย วาย นะครับทะลุก็คือทะลุผนังผนังตรงนี้นะครับเราเวลาเราเจาะหรือ coring นะครับอาจจะเป็นบางท่านอาจจะวางเป็นเขาเรียกว่า sleeve แต่ทวิตเราก็ต้องมีตัวอุดอย่างดีเหมือนกันนะครับเพราะว่าน้ำมันจะย้อนกลับออกมาได้นะครับน้ำพวกนี้ก็จะย้อนกลับออกมาแล้วอาจจะซึมออกทางไอ้ก็เรียกว่าท่อถ้าเราวางเป็น สาย เอ็น วาย วาย เลยแล้วก็ก็เรียกว่าซีลนะใช้เป็นกันซึมอะไรพวกนี้นะกันซึมสายที่เราฝังไว้ผนังสระก็ได้ก็แล้วแต่พวกแบบก็ทำ detail ว่าเราวางแบบไหนนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็วางได้ทั้งสองแบบเป็น sleeve หรือเป็นสายเป็น วาย ทะลุกำแพงแบบนี้เลยก็ได้นะครับนะจากทะลุกำแพงเข้ามาตั้งบล็อกนะบล็อกตรงนี้ก็จะมีหม้อแปลงของ ไฟ สองร้อยยี่สิบ มาจ่ายหม้อแปลงของโคมชนิดที่จะใช้ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับที่จะไปหาในสระเพื่อเวลาเปิดไฟแสงสว่างแล้วจะได้มีสีสันสวยงามและอีกอย่างหนึ่งไฟที่ใช้ก็เป็นไฟ ยี่สิบสี่ เพื่อป้องกันไม่ให้ไฟลัดวงจรหรือไฟดูดไฟรั่วเวลาคนเล่นน้ำก็ไม่ไม่เป็นอันตรายครับคนที่ลงไปเล่นน้ำในสระนะครับทีนี้เราก็จะมาดูนะครับ detail นะครับที่ผมขอบสระตรงนี้นะเวลาติดตั้งนะครับว่า detail มันเป็นยังไงนะครับ detail ของ สระตัวนี้ก็คือเป็นกำแพงสระนะครับตรงนี้มันจะมีร่องคัตเตอร์สำหรับน้ำล้นอันนี้คือสระนะครับเป็นเป็นสระเวลาน้ำ ล้นอะไรมันก็จะวิ่งลงหาตัว ตัวคัตเตอร์ตัวนี้คัตเตอร์ตัวนี้ก็จะมีตัว floor drain รับ น้ำ drain ทิ้งลงไป นะครับเพื่อที่น้ำมันก็เรียกว่าน้ำน้ำล้นแล้วก็จะมีที่เก็บในรางถ้าเราเห็นรางนี้ก็จะมีพวกตะแกรง เป็นอีกทีนึงกันตกและตะแกรงตรงนี้ก็จะเป็นรูเวลาน้ำล้นมาก็ซึมลงไปหา floor drain นะครับทีนี้ใต้สระที่เราจะเดินนี่ผมทำ detail ก็คือสระใต้สระพวกนี้นะครับเราก็ตั้งบล็อกนะครับบล็อกตรงนี้นะครับก็คือบล็อกตัวนี้แต่ละจุดนะครับคือบล็อกนี้นะที่เราตั้งนะครับที่เราตั้งไว้สำหรับ ติดตั้งหม้อแปลงและเป็นตัวจุด จำสายตรงนี้ถ้าน้องๆดูดีก็ท่อก็จะไปแท็บไปเรื่อยๆไปหาบล็อกอีกตัวอื่นนะครับแล้วก็จากนี้ก็เดินท่อลงมานะครับแล้วก็อาจจะตรงนี้ detail ของโครงสร้างมันจะเป็น ประมาณนี้แต่ถ้าสมมุติว่าแบบตัวอื่น detail ของโครงสร้างของสระว่ายน้ำมันอาจจะไม่เหมือนกันแต่พูดง่ายๆเวลาเราเดินท่อเราก็จะเดินแล้วมาตั้งตัวเขาเรียกว่า ปูนบล็อกนะครับตรงนี้เป็นปูนบล็อก ขนาดสี่คูณหกก็ได้สี่คูณหกนิ้วอะไรหรือหรือหกคูณหกก็ได้ก็แล้วแต่นะครับตรงนี้ก็คือเป็นสายสายที่เราเดินเป็นสายธรรมดาเป็น ที เอส ดับเบิลยู นะครับแต่เวลาจะออกเข้าไปใน ตัวโคมตัวนี้ก็เป็นสายเป็นสายเป็น เอ็น วาย วาย อาจจะสามคอมีกราวด้วยนะครับเป็น เอ็น วาย วาย ที่วาง ผ่านผนังนะครับ ตรงนี้ก็เป็นหม้อแปลง ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ อาจจะเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์ เอ ซี หรือ ดี ซี ก็แล้วแต่ดูสเปคที่เราเอาโคมมาติดตั้งนะครับ ตรงนี้ก็เป็นแปลงหม้อแปลง เป็นหม้อแปลงตั้งอยู่ใกล้ๆกับ ถ้าเราดูจากด้านหน้าเข้าไปมันอาจจะตั้งตรงนี้เป็นปูนบล็อกนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นหม้อแปลงนะครับ แล้วก็หม้อสายที่มาจาก ตัวเมนเข้ามาจ้ำให้กับหม้อแปลงนะครับ จากหม้อแปลงถึงจะถัดมาหา จ่ายให้กับโคมก็จะเป็นแบบนี้ แต่ว่าเราดูด้านด้านข้างมันก็จะเห็นเป็นบล็อกเดียวแต่จริงแล้วจะวางไว้สองอันก็คือจากบล็อกถึงแท็บไปหาหม้อแปลง จากหม้อแปลงก็ สาย output ก็คือเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์ถึงมาหาตัว โคมที่ติดในสระน้ำอันนี้คือในสระน้ำแล้วครับ ในสระน้ำตัวที่เขาเรียกว่าที่มันส่ง แสงสว่างลงในสระน้ำก็คือ ตัวนี้ตัวโคมตัวนี้นะครับ โคมตัวนี้ก็จะยึดติดอยู่กับตัวผนังสระน้ำและตรงนี้ก็อาจจะเป็นที่ผมบอกว่าเป็นท่อ พี วี ซี ก็ได้ จากนี้ก็อาจจะมี flashing กันที่เขาใส่ไว้ flashing แต่แล้วสายที่เราร้อยเข้าไปเนี่ยเราก็ต้องมีตัวซิลิโคนหรือไอตัวที่เป็นอะไรอะ ป้องกันน้ำซึมออกเข้ามาหาตัว ด้านนอกได้ เราก็ต้องซีลให้ดีๆ แต่ถ้าสมมุติว่าไม่เป็น sleeve เราก็เป็นสายในวายแล้วเราก็ใช้ปูนเกาให้มันดีๆ ปูนกันซึมอะไรพวกนี้ก็ใช้ได้ อย่างนี้ก็ใช้กันเยอะนะครับและสองวิธีก็คือมีแบบมี sleeve หรืออาจจะเป็นสายเพียวๆเข้าไป แต่ถ้าเป็นสายเพียวๆก็คือหมายถึงว่าเป็นสายในวายนะครับ ซึ่งมันมีฉนวนหลายชั้น แต่ถ้าเป็นท่อสายตรงนี้อาจจะเป็นสายเป็นพวก ที ดับเบิลยู ก็ได้นะครับ หรือ ซี วี วี ก็ได้เข้าไปในท่อนี้นะครับ เพราะว่ามันมีท่อ sleeve ตัวนี้ป้องกันอยู่แล้ว และในท่อตรงนี้ก็อาจจะมี flashing นะครับ flashing นะครับ และในท่อตัวนี้เวลาเราดึงสายอะไรเราต้องซีลดีๆนะครับ กันน้ำออก ซีลจะซีลจากข้างในก็ได้นะครับ ซีลจากข้างในฝั่งนี้นะครับ เพราะว่าเวลาน้ำมันอัดเข้ามาแรงดันของน้ำเนี่ยมันจะผลักออกอย่างนี้ แต่ถ้าเราซีลฝั่งนี้มันอาจจะ ซีลทั้งหัวท้ายนะครับ เพื่อไม่ให้มันซึมดีที่สุดนะครับ ถ้าเป็นท่อนะครับ อาจจะเป็น ตัวซีลที่มันดีๆหน่อยนะสำหรับใช้ซีลที่ก็ใช้กับพวกระบบสระน้ำนะครับ อันนี้ผมก็เขียนเป็นท่อ พี วี ซี หรือเป็น conduit ของ ไอ เอ็ม ซี ก็ได้แล้วแต่สเปคนะครับ ตามที่ผู้ออกแบบ อันนี้ผมยกตัวอย่าง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นท่อ พี วี ซี นะครับ เพื่อเวลา สระน้ำพวกนี้มันจะมีอะไรเขาเรียกว่าน้ำซึมอะไรพวกนี้นะครับ มันเกาะทำให้มีความชื้น ถ้าเป็นท่อเหล็ก มันก็อาจขึ้นสนิมได้ง่าย แต่ถ้าเป็น พี วี ซี เนี่ยมันไม่ขึ้นสนิม มันก็จะอาจจะอยู่ได้ยาวนะครับ ใช้อายุ ใช้งานได้ยาวขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีติดตั้งก็เรียกว่าไฟในสระคือน้องๆเคยคอมาแล้วผมก็ไม่ค่อยได้ทำยุ่งๆนิดนึง ก็เลยวันนี้ก็มีโอกาสเขียนแบบแล้วก็ มายกตัวอย่างให้น้องๆพอเป็นก็เรียกว่าแนวทางที่จะเอาไปลองทำดู อาจจะทำที่บ้านเล่นหรืออะไรพวกนี้นะครับ หรือเอาไปใช้งานจริงก็ได้ ก็การเดินระบบก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ ให้สำหรับน้องๆลองไป ก็เรียกว่าดัดแปลงหรือไปลองเอาคอนเซปต์ของผมคล้ายๆคอนเซปต์ผมไป modify หรือเอาไป adapt ทำแต่ว่าลักษณะการติดตั้งมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ การติดตั้งเราก็ต้องดูสเปค ของโคมด้วยนะครับ เพราะ โคมพวกนี้ตัว base มันเนี่ยบางที รูที่เราเจาะ เหมือนถึงว่ารูที่เจาะสายเข้ามาอย่างเงี้ย บางทีรูฝาเพจเนี่ยมันอาจจะอยู่ข้างบน มันแต่ละรุ่นมันไม่เหมือนบางบางบางรุ่นก็อยู่ ตรงกลางของโคม เพราะว่าเวลาระยะที่เราติดตั้งจากพื้นถึงกลางสระนี่เขาก็กำหนดไว้กี่เมตรก็ต้องดูใน detail ถ้าสมมติเราวางรูผิดเนี่ยระยะตรงนี้มันก็จะเพี้ยนนะครับ เพราะว่าบางทีรูที่จะเอาสายออกเนี่ยมันไปอยู่ข้างบน แต่เราไปกำหนดมันอยู่กลาง center เพราะนั้นระดับมันก็จะเพี้ยนครับนั่นเราก็ต้องดูสเปคโคมก่อนที่ก่อนที่เราจะวางสายว่าเราจะวางสาย ประมาณเท่าไหร่สูงจากพื้นซึ่งเขาก็จะมีตัวเลขนะครับ แต่ละแต่ละผู้ออกแบบเขาก็กำหนดไว้ว่าสูงจากก้นพื้น ของท้องพื้นของสระเนี่ยไปกลางสระนี่ประมาณเท่าไหร่นะครับเพราะว่าสระแต่ละชนิดเนี่ยความสูงมันจะไม่เท่ากันนะครับเราก็ต้องดูสเปคตรงนี้ดีๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ